นี่ค่ะสำหรับสมาชิกที่มาก่อนสำหรับวันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะนี่ค่ะ มีชิงช้าให้เล่นด้วยกลางน้ำ Hello วัวสวัสดีค่ะ พบกับช่อง KaiGail Channel นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่จังหวัดนครนายกนะคะ เรามากางเต็นท์นะคะ วันนี้มีงานแคมปิ้งค่ะของกลุ่ม Nordic Thailand Fanpage นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแคมป์หนึ่งวันนะคะ
นี่ค่ะมีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ ทุกคน มิเกลก็เล่นน้ำอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำไม่ลึกมากนะคะ ตรงนู้นเยอะเนาะ
เดี๋ยวเรามีชูซี่
เด็กๆน้ำเย็นไหมคะ
เย็นมากค่ะ
เย็นมากเลยค่ะ แดดก็ร้อนด้วยใช่ไหมคะ
สี่
<laughs> ว้าว
โยนหินเล็กๆได้แต่ว่าห้ามโยนหินใหญ่แบบนี้ ใช่
เอ้โหนไปแล้วดูมีชิงช้าให้เล่นด้วยกลางน้ำ
นครนายกก็มีล่องแก่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่เรามาก็จะมีเป็นล่องแก่งนะคะ นี่ตามลำน้ำมาเลยตรงนี้ค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะสำหรับที่นี่นะคะ มีวัวข้ามน้ำมาโชว์ตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะไปกินหญ้านะคะ ที่สวนข้างๆนี้ค่ะ Hello วัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาเดี๋ยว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 
เธอเธอไปทางของเธอ เธอไปทางของเธอนะคะ เอออย่าขึ้นมานะคะ เธอ เธอไปทางของเธอสิ นู้นทางของเธออยู่ฝั่งนู้นไปเลย ไปเลย โอ้ยตัวเล็กว่ายน้ำมานู่น ตามแม่มันมาเกลเห็นเปล่า
แอดมิน เอฟ นะคะนี่ค่ะช่วยสมาชิกกางเต็นท์อยู่นะคะ มีสมาชิกบางส่วนนะคะเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะนี่ค่ะงาน Big Camp ของเรานะคะ Nordic Thailand Fanpage นะคะนี่ค่ะ สมาชิกที่มาก่อนวันงานหนึ่งวันนะคะ มาเล่นน้ำรอได้เลยนะคะนี่ค่ะน้ำเย็นๆนะคะอยู่ด้านนี้นะคะเล่นน้ำรอ นี่ค่ะสำหรับวันศุกร์นะคะวันนี้เริ่มทยอยมากันบางส่วนแล้วนะคะสำหรับสมาชิกนอร์ดิกนะคะ ลานนี้ยังว่างอยู่นะคะ ลานนี้จะมีวิวภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำให้ด้วยสวยงามมาก ส่วนอีกลานหนึ่งฝั่งตรงนู้นก็สมาชิกที่เป็นแอดมินนะคะจะกางอยู่ ริมนู้นเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสำหรับวันศุกร์นะคะก่อนวันงานหนึ่งวันนะคะ